เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเสรีกัญชา เห็นด้วยอย่างยิ่งครับผม ใช้อยู่ทุกวันเอ้ย ไม่ใช่ครับขายเนื้อก็เลยต้องสนับสนุนเรื่องเนื้อเป็นพิเศษครับ
เห็นด้วยครับ เพราะอยากสูบแล้วก็รำคาญตำรวจชอบตรวจฉี่ เห็นด้วยครับ เพราะว่าก็ดูดเหมือนกัน
เห็นด้วยมากๆค่ะเพราะว่าคนรอบตัวก็แบบจริงๆก็สูบกันเยอะอยู่แล้ว แล้วเราก็เคย ลองนิดๆหน่อยๆค่ะ
เห็นด้วยครับ เพราะว่าเหมือนเหมือนว่าเราแบบกินผัก
จริง ๆ ที่วงไม่ไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องสารเสพติดนะครับ ยกเว้นอันนี้ยกเว้น
ทุกๆอย่างครับมัน based on ทัศนคติหรือว่าดุลพินิจของแต่ละคนครับ การให้อิสระกับคนนะครับ มันคือทั้งข้อดีทั้งข้อเสียแหล้วครับ แต่ว่าการที่คนคนหนึ่งสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วครับ